คือปู่ตาหลวงแพ่งเก่าทับเลยก็ดี ไปถึงเจ้าพญาภักดีศรีนรงค์จากว่าหัวหลวงพ่อทองหลวงพ่อเทียนผู้ประทานเจ้าที่
เปิดทุกเลยนะครับ เปิดทุกขวดเลยครับนะครับ น้ำหวานนะครับ น้ำเปล่านะครับ เปิดของ ก็ เราจากนครินทร์กองทุนนะครับท่านมีแนวคิดนะครับที่อยากจะให้ประจำปีนะของชาวตำบลไผ่ของเรานะครับ
อายุใจเย็นใจเย็น นะครับ โอ้เรากินกันก็ดิ มันเริ่มหนามาปากเลยเลย พูดมาพ่อเขาว่าคุณพระ โอ้ยสายอาหน่อยดีนะ กางเกงแดงที่อะไรนะ ลูกลูกแม่วันเพ็ญ
ใช่ลูกคุณแม่วันเพ็ญโพทอง
สอบใดนะนี่ ดูที่ซี่โครง โอ้ยปากเกงเนี่ยกางเกงน้ำเงินเนี่ยว่าไงมุมน้ำเงิน คุ้มอยู่
สภาพร่างกายดีมากไม่มีไขมันแต่นะครับ มุมน้ำเงินวันนี้อุดมสมบูรณ์ไม่เกี่ยงนะครับน้องน้ำบอกไม่เกี่ยงน้ำหนักวันนี้
โกลอวันนี้ครับ
อ่าจิโกลอสิทธิ์หลวงปู่แพ่ง วันนี้นะครับ
โอ้โอ้
สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ไหม
เอาเลยครับให้ครบสี่มุมนะครับ หลังมวยเอา สั่งแต่คนเดียว จะให้คะแนนนะครับตอนเรา นะครับ อ่าพี่ว่า
แผงสอน แผงสอนแผงสอนอยู่แผงสอน
โอ้สอนไปได้
สอนที่กัน
เออ ถือใจหลาย นักมวยเก่าเลยนะนายกไม่ธรรมดาเลย นักมวยเก่าเลย เออ น้ำเงินนี่เขาเรียกว่าท่าสวดหน่อไม้ โอ้ไปกินคนว่าจะใส่ว่าท่าสวดหน่อไม้ โอ้ สนุกสนานครับ ใกล้ใกล้ใกล้ถึงพ่อหรอนี่
เดี๋ยวห้าจบครับ
เอาละครับ พี่โก้อยู่ในมุมน้ำเงินนะครับจนละ เราจะ ตาเกงแดงครับมีการต่อรองครับได้เสียกัน อ้าว ปีมา
บอกครับห้ามจกตา
ทุกทุกทีเล่น กิ๊บโกหลอดกิ๊บโกหลอดอ่ากิ๊บโกหลอด ไอ้ขวา เอาละต้นน้ำต่อยขวา น้ำต่อยขวาที ไอ้ขวา เอา ไอ้ ไอ้พระเออเอาหันหลังไปอีกนะ
แลกแลกกันครับครับแข้งขวา
โอ้โห
ตัวรอ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหคนนั้นไปเลย
พอแล้วนะพอแล้ว
เลี้ยงนี่เวลาจะมาเลี้ยงของนี้มันเป็นหลัก
เอา สองยกบอกกันครับ
สองยกสองยกครับสองยกจะกินเวลาพี่น้อง
ยกสุดท้ายนะ ยกสุดท้าย
ยกสุดท้ายยกสุดท้ายเอ้า จิโก้หลอดตอนนี้คะแนนไปลองกันจิโก้หลอด จิโก้หลอดเอาให้จิโก้หลอดเก็บเก็บไปกันมาโอ้
โอ้ เอาข้อ เอาข้อเอาทีแล้ว ทีแล้ว เอา ลงน้ำ เอาครับลงน้ำเอาครับลงน้ำ เอา ขวาขวา พี่โอ ทำยังไงพี่โอทำยังไง โอ้
รับตา